ไม่ได้ตอบไลน์ตอบคอมเมนต์เพื่อนมาหลายวันแล้วนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องที่ผม ใช้ตอบไลน์ใช้ตอบคอมเมนต์น่ะ อยู่ในนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้ครับ มีเสียงเปิดเครื่องนะครับ แต่ว่า จอไม่ติด ไปดำน้ำมา ก็น่าจะเจ๊งแล้วนะครับจอน่าจะช็อต หมกถังข้าวสารไว้ สองสามวัน ปรากฏเปิดเครื่องไม่ได้ เดี๋ยวไงวันนี้ต้องต้องไปที่ร้านอย่างเดียวนะครับ ซ่อมมาสามรอบแล้ว เปลี่ยนจอครั้งละพันห้า โอเค เดี๋ยวยังไง คนไหนทักไลน์มาหรือว่าคอมเมนต์มาอดใจรอหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ทีหลัง โอเคครับ ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โทรศัพท์ เครื่องที่บันทึกข้อมูลสำคัญสำคัญไว้ทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า ในกล้องตัวเนี้ย มีอะไรที่น่าสนใจ นี่เลยภาพต่างๆ เป็นเรื่องราวของคลิปต่อไปนี้นะครับ ชมกันเลยครับ สองตัวครับเพื่อนๆครับ ยิงตัวเมียก่อน เดี๋ยวมีตัวผู้ตัวผู้อยู่ข้างล่าง อันนี้ยิงตามสูตรนะครับ ต้องยิงตัวเมียก่อน นี่เลยครับ ตัวผู้จะไม่ทิ้งตัวเมียนะครับ ถ้ายิงตามสูตรต้องยิงแบบนี้นะครับ เราจะได้ยิงปลาเป็นเป็นสองตัว โอเคครับ น้ำน่าจะลึกอยู่ประมาณไม่ถึงสองเมตร สองนัดสองแต้ม เป็นเป็นปลาเจ็บนะครับไม่ตายทันที โอเคครับ เป็นนัดที่สาม ยิงซ้ำเข้าไป นัดนี้คาที่ เนี่ยคือปัญหาที่ ที่เจอกันบ่อยๆก็คือเข้าใจว่ายิงปลาจมน้ำไปแล้วแต่ว่าพอลงไปงมแล้วหาไม่เจอนะครับ อีกวัน ถึงสองวันเนี่ย ค่อยเจอ เป็นบวมอืดขึ้นมา นิ่งไปเลยนะครับเรียบร้อย ผมเปลี่ยนเป็นใช้ ซี ซี ไอ Stinger นะครับยิง เมื่อกี้ใส่สลับกันเป็น อิเลฟอร์ส ปลอกกระสุนสีดำนัดที่สอง จังหวะที่ยิงตัวผู้ โอเคครับ ก็กลายเป็นสามนัดสองแต้มนะครับ นั่นเลยฟองอากาศขึ้นใช่เลย ลักษณะปลาตายจะอยู่นั้น เดี๋ยวลงไปงมก่อนนะครับ